สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเจอกันในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก ครับ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลหาร ข้อที่หนึ่งเศษสามส่วนห้าหารด้วยเศษห้าส่วนสาม วิธีทำครับตัวตั้งนักเรียนเขียนไว้ก่อนนะครับเครื่องหมายหารนักเรียนเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณสำหรับตัวหารให้นักเรียนกลับเศษเป็นส่วนครับจากเศษห้าส่วนสามก็เป็นเศษสามส่วนห้าต่อไปนักเรียนหาผลคูณใช้วิธีการเศษคูณเศษก็คือสามคูณสามส่วนคูณส่วนก็คือห้าคูณห้าให้นักเรียนดูสิครับว่าคู่ไหนตัดทอนกันได้มีไหมครับถ้าไม่มีให้นักเรียนหาผลคูณได้เลยสามคูณสามก็จะได้เท่ากับเก้า ห้าคูณห้าได้เท่ากับยี่สิบห้าคำตอบของเราก็คือเศษเก้าส่วนยี่สิบห้าครับ ข้อต่อไปครับข้อที่สามเศษเก้าส่วนห้าหารด้วยเศษเจ็ดส่วนสี่ วิธีทำครับเศษเก้าส่วนห้าเป็นตัวตั้งนะครับให้นักเรียนเขียนไว้ได้เลยเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณสำหรับตัวหารเศษเจ็ดส่วนสี่ก็กลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เศษสี่ส่วนเจ็ดให้นักเรียนหาผลคูณครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้เก้าคูณสี่ และห้าคูณเจ็ดครับนักเรียนพิจารณาดูนะครับว่าคู่ไหนที่สามารถตัดทอนกันได้มีไหมครับถ้าไม่มีให้นักเรียนคูณกันได้เลยเศษคูณเศษเก้าคูณสี่เท่ากับสามสิบหก ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้าจะได้เศษสามสิบหกส่วนสามสิบห้าสำหรับข้อนี้ตอบเลยได้ไหมครับยังไม่ได้นะครับเนื่องจากยังเป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละก่อน เราใช้วิธีการตั้งหาร ให้สามสิบหกเป็นตัวตั้งและสามสิบห้าเป็นตัวหารสามสิบหกหารสามสิบห้าได้เท่าไหร่ครับให้นักเรียนหาจำนวนมาคูณสามสิบห้าแล้วได้เท่ากับสามสิบหกหรือว่าถ้าไม่เท่าก็หาจำนวนที่คูณแล้วได้ใกล้เคียงนะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณสามสิบห้าได้เท่ากับสามสิบห้าลบกันเหลือหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มของเราคือเท่าไหร่ครับจำนวนเต็มคือหนึ่งมาดูเศษส่วนนะครับตัวเศษคือเท่าไหร่ครับตัวเศษคือหนึ่งส่วนด้วยตัวส่วนคือสามสิบห้าสำหรับข้อนี้ตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามสิบห้าครับข้อต่อไปครับ ข้อที่ห้าเศษสี่สิบห้าส่วนสามสิบหารด้วยเศษสิบสี่ส่วนเจ็ดสิ บสอง วิธีทำครับ ตัวตั้งให้นักเรียนเขียนไว้เลยนะครับ ให้นักเรียนจำไว้ว่าถ้าเป็นเรื่องการหารตัวตั้งให้นักเรียนเขียนไว้เหมือนเดิมครับ เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณสำหรับตัวหารเศษ สิบสี่ ส่วน เจ็ดสิบสอง ให้นักเรียนกลับเศษเป็นส่วน ก็จะได้เศษ เจ็ดสิบสอง ส่วน สิบสี่ ต่อไปให้นักเรียนหาผลคูณโดยใช้เศษคูณเศษครับ เศษคูณเศษคือ สี่สิบห้า คูณอะไรครับ คูณ เจ็ดสิบสอง และ สามสิบ คูณอะไรครับ สามสิบ คูณ สิบสี่ นักเรียนพิจารณาดูนะครับว่าจำนวนคู่ไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ ก็มีคู่ สามสิบ กับ สี่สิบห้า ครับ อาจจะใช้ ห้า ก็ได้นะครับ แต่สำหรับของครูครูใช้ สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่ สิบห้า และคู่ไหนอีกครับที่สามารถตัดทอนกันได้อีก คู่ สิบสี่ กับ เจ็ดสิบสอง ครับ ครูใช้ สอง ในการตัดทอนนะครับ สอง เจ็ดสิบสี่ ให้นักเรียนดู เจ็ดสิบสอง ครูตัดทีละหนึ่งตัวนะครับ สอง สาม หก เหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษหนึ่ง รวมกับสองเป็น สิบสอง สองอะไรได้ สิบสอง สอง หก สิบสอง เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ สามสิบหก มีอีกไหมครับ คู่ที่สามารถตัดทอนกันได้ มีอีกครับ ก็คือคู่ สอง กับ สามสิบหก สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษหนึ่ง รวมกับหกเป็น สิบหก สองอะไรได้ สิบหก ครับ สอง แปด สิบหก ต่อไปให้นักเรียนหาผลคูณโดยใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เศษคูณเศษคือ สาม คูณ สิบแปด ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ส่วนคูณส่วนคือ หนึ่ง คูณ เจ็ด ได้ เจ็ด ครับ เศษ ห้าสิบสี่ ส่วน เจ็ด เป็นเศษเกินครับ เป็นคำตอบได้หรือยังครับ ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังเป็นเศษเกินอยู่ เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละก่อน ครูจะให้นักเรียนใช้วิธีการตั้งหาร ให้ ห้าสิบสี่ เป็นตัวตั้ง ให้ เจ็ด เป็นตัวหาร ห้าสิบสี่ หารด้วย เจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ให้นักเรียนหาจำนวนมาคูณ เจ็ด แล้วให้ได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ถ้าไม่มีเอาใกล้เคียงนะครับ ครูจะได้ เจ็ด เจ็ด คูณ เจ็ด ได้ สี่สิบเก้า ลบกัน สี่ ลบ เก้า ลบได้ไหมครับ ลบไม่ได้นะครับ เราจะต้องยืมจาก ห้า มา หนึ่ง ห้า ก็เหลือ สี่ สิบสี่ ลบ เก้า ได้เท่ากับ ห้า สี่ ลบ สี่ ได้ ศูนย์ ต้องเขียนไหมครับ ไม่ต้องเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษเท่ากับ ห้า จำนวนเต็มของเราคือเท่าไหร่ครับ จำนวนเต็มคือ เจ็ด มาดูเศษส่วนครับ ตัวเศษคือ ห้า และตัวส่วนก็คือ เจ็ด สำหรับข้อนี้ตอบ เจ็ด เศษ ห้า ส่วน เจ็ด ข้อต่อไปครับ เศษ สิบสาม ส่วน ห้าสิบหก หารด้วยเศษ สามสิบเก้า ส่วน ยี่ส สิบแปด วิธีทำครับ เศษ สิบสาม ส่วน ห้าสิบหก เป็นตัวตั้งนะครับ เครื่องหมายหารก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ เศษ สามสิบเก้า ส่วน ยี่สิบแปด เรากลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เศษ ยี่สิบแปด ส่วน สามสิบเก้า ต่อไปหาผลคูณเลยครับ ให้นักเรียนนำเศษคูณเศษก็คือ สิบสาม คูณด้วย ยี่สิบแปด ครับ ส่วนคูณส่วนก็คือ ห้าสิบหก คูณ สามสิบเก้า ครับ มาดูครับคู่ไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ คู่ สามสิบเก้า กับ สิบสาม นะครับ ครูจะเอา สิบสาม ตัด สิบสาม สาม สามสิบเก้า สิบสาม หนึ่ง สิบสาม คู่ไหนอีกครับที่ตัดได้ ห้าสิบหก กับ ยี่สิบแปด นะครับ ครูจะเอา ยี่สิบแปด ตัด ยี่สิบแปด สอง ห้าสิบหก ยี่สิบแปด หนึ่ง ยี่สิบแปด สำหรับคู่นี้นะครับ ถ้านักเรียนไม่ถนัดเรื่องสูตรคูณ ให้นักเรียนนำตัวเลขน้อยๆมาตัดทอนก่อนก็ได้นะครับ เช่นนำสองมาตัดก่อน แล้วนักเรียนค่อยหาจำนวนมาตัดทอนต่อ เศษคูณเศษจะได้เท่ากับ หนึ่งคูณหนึ่ง ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ หนึ่ง สองคูณสาม ได้เท่ากับ หก เป็นเศษส่วนอย่างต่ำและยังครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนหก สำหรับแบบฝึกนี้นะครับ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนข้อที่ยังไม่ได้ยกตัวอย่างให้ ให้นักเรียนกลับทำเป็นการบ้านครับ เจอกันใหม่แบบฝึกต่อไปครับ